สวัสดีจ้า มื้อนี้นะคะ สิพาเฮ็ดเมนูพิเศษแซ่บๆ เด้อพี่น้องเด้อ เนื่องจากว่าเฮามีข้าวปุ้นที่เฮาลวกมาแล้วนะคะ อันนี้มันเป็นยังบ่ทันลวกเนาะ ขนมจีนอบแห้งสมุนไพรร้านตำติ๊กติ๊กนะคะ แล้วกะเฮามีปลาร้านะคะ ปลาร้าปรุงสุกพาสเจอไรส์ตราร้านตำติ๊กติ๊กเหมือนกันนะจ๊ะ นี่ก็เลยข้าวปุ้นลวกมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เฮ็ดมาแล้วเรียบร้อย เฮาสิมากินกันแบบข้าวปุ้นซั่วปลาแดกตามใจฉันเด้อค่ะ เมนูมื้อนี้ มื้อเช้านี้กินลาบหมูพี่น้อง กินบ่เบิด ก็เลยเอามาอุ่นเด้อพี่น้อง ลาบหมู เทลงไป มันก็มีหมูเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนผักก็เป็นผักไฮโดรโปนิกอยู่สวนของเฮาเองเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ใส่ต้นหอมลงไป ใส่ผักเฮาลงไป มักหลายใส่หลาย มักน้อยใส่น้อยเด้อพี่น้องเด้อ แล้วแต่ผู้มัก นี่ เสร็จปุ๊บ มักเผ็ดบ่ ใส่ไป อย่าใส่หลายเด้อ บัดยามอันนั้นสิแสบดาก อ้าว โอ้ <laughs> ขนาดว่าบ่มักเผ็ดเด้อพี่น้อง อันนี้กุ้งแห้ง มักหลายใส่หลาย มักน้อยใส่น้อย แล้วแต่ผู้มักเด้อพี่น้องเด้อ ต่อไป โอ๊ย แม่ค้าเฮ็ดไปนำก็น้ำลายไหล เฮ็ดไปนำน้ำลายไหลไปนำ ไคลแม็กซ์เฮาอยู่นี่จ้า ปลาร้าปรุงสุกพาสเจอไรส์ ร้านตำติ๊กติ๊ก สะอาดถูกหลักอนามัยได้มาตรฐานการผลิตเด้อพี่น้องเด้อ ฝากไว้นำแน่เด้อจ้าเด้อ ขวดละ 39 บาทนึงเด้พี่น้อง 39 บาท 3 ขวด 100 มักหลายใส่หลาย มักน้อยใส่น้อย ทางนี้บ่มักน้อย ทางนี้ก็ตื่มเอา ตื่มเอาเด้อพี่น้อง <laughs> ใส่แล้วเฮาก็ซั่วติล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ซั่วเบิ่งล่ะ นี่ โอ้ย น้ำลายแตกพี่น้อง เอามาซูมมาใกล้ๆ ถ้วยซั่วแน่ ซูมมาแน่พี่น้อง โอ้ ซั่วปลาแดกเฮาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย น้ำลายแตกน้ำลายแตนพี่น้องเอ้ย คันผู้มักหวานก็เติมน้ำตาลเอาเด้อพี่น้อง ผู้มักผงนัวก็ใส่เติมเอาเด้อพี่น้อง แต่ทางนี้ปลาแดกทางนี้แซ่บแล้ว ผงนัวผงหยังบ่ต้องใส่ แล้วก็บ่ค่อยมักหวานปานใดพี่น้อง ซั่วแล้วก็กิน แล้วก็กินต่อเด้เนาะ โอ้ พูดแล้ว โอ้ย น้ำลายแตก มาเด้อพี่น้อง เมนู หุ้ย ซั่วข้าวปุ้นกับปลาร้า ซั่วข้าวปุ้นกับปลาร้าตามใจฉัน โอ้ย แม่ค้าลิ้นสะร่วน น้ำลายแตกพี่น้อง มาเด้อ